สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแฟชั่นที่เหมือนเป็นกระจกสะท้อนยุคสมัยเลยนะคะ จากข้อมูลที่เราได้มาคือเรื่องวัฏจักรกระโปรง แฟชั่นยาวสั้นบอกยุคสมัยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คือดูเหมือนว่าความยาวของชายกระโปรงเนี่ยมันจะบอกอะไรเราได้มากกว่าแค่เทรนด์เสื้อผ้าเฉยๆอะค่ะ
ใช่เลยครับ
แต่มันเกี่ยวพันไปถึงเรื่องเอ่อเศรษฐกิจ สังคม แล้วก็บทบาทของผู้หญิงอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงความยาวกระโปรงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ
อืม ค่ะ
แต่ว่ามันมีพลังขับเคลื่อนทางสังคม ทางวัฒนธรรมอยู่เบื้องหลัง ซึ่งสะท้อนภาพที่มันใหญ่กว่าแค่เรื่องแฟชั่นจริง ๆ ครับ
ถ้าอย่างนั้นนะลองย้อนไปดูหน่อยไหมคะ ก่อนศตวรรษที่ ยี่สิบ เลย กระโปรงยาวๆ ลากพื้นนี่คือแบบมาตรฐานเลยเนาะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะยุควิกตอเรียนศตวรรษที่ สิบเก้า นี่คือเน้นเลย ความสุภาพ ต้องสวมทับโครงเยอะ
อือหือ นึกภาพตามเลยค่ะ มันก็ดูสวยงามตามยุคเขานะคะ แต่ก็แฝงนัยยะถึงข้อจำกัดของผู้หญิงด้วยหรือเปล่าคะ
แน่นอนครับ ความยาวแบบนั้น โครงสร้างแบบนั้น มันสะท้อนบทบาทที่ค่อนข้างจำกัดของผู้หญิงในสังคมยุคนั้นจริง
อืม
ๆ ทั้งสถานะทางสังคม แล้วก็เอ่อการเคลื่อนไหวที่ถูกตีกรอบไว้ด้วยเสื้อผ้าเลยครับ
แต่พอเข้าสู่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หรือที่เรียกว่า Roaring Twenties อะค่ะ หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ครับ
ทุกอย่างเหมือนเปลี่ยนไปเลย กระโปรงเริ่มสั้นขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะคะ บางทีแค่เข่าหรือเหนือเข่าขึ้นมานิดนึง มันเกิดอะไรขึ้นคะทำไมถึงกล้าสั้นขนาดนั้น
คือช่วงนั้นเนี่ยเป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยครับ สังคมมันเปิดกว้างมากขึ้น ผู้หญิงเริ่มมีบทบาทนอกบ้านเยอะขึ้น
อ๋อค่ะ
ได้รับสิทธิเลือกตั้งในหลาย ๆ ประเทศด้วย กระโปรงที่สั้นลงเนี่ยก็เลยเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการปลดปล่อยตัวเอง
ปลดปล่อยจากกรอบเดิมๆ
ใช่ครับ จากกรอบเดิม ๆ เป็นการแสดงออกถึงอิสระที่ได้มาใหม่ ๆ เลยครับ
แต่พอยุค สามสิบ ที่เกิดเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่หรือ Great Depression นะคะ
ครับ
กระโปรงกลับมายาวอีกครั้ง อันนี้คือมันเกี่ยวกันโดยตรงเลยเหรอคะ
เอ่อมีความเชื่อมโยงที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ในช่วงที่เศรษฐกิจมันฝืดเคืองเนี่ย สังคมมักจะมีแนวโน้มที่เอ่ออนุรักษ์นิยมมากขึ้น
อืม ค่ะ
เน้นความประหยัด การใช้ผ้าที่น้อยลงอย่างกระโปรงสั้น อาจจะดูเหมือนฟุ่มเฟือยไป
อ่า เข้าใจได้ค่ะ
ครับ กระโปรงที่ยาวขึ้นมาถึงครึ่งน่อง หรือเกือบเกือบข้อเท้า ก็เลยสะท้อนอารมณ์ของยุคสมัยนั้น ที่เน้นความเรียบง่าย ความระมัดระวังมากกว่าครับ
แล้วก็มาถึงจุดพีคเลย ยุค หกสิบ นี่คือการปฏิวัติแฟชั่นของจริงเลยนะคะ กับการมาของมินิสเกิร์ตสั้นมาก
ใช่เลยครับมินิสเกิร์ตนี่คือไอคอนเลย
ๆ ออกแบบโดย Mary Quant กลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคไปเลย
ใช่ครับ มันคือสัญลักษณ์ของการปฏิวัติทางวัฒนธรรมเลยก็ว่าได้ สะท้อนพลังของคนรุ่นใหม่ การตั้งคำถามต่อขนบเดิมๆ
ค่ะ
แล้วก็การปลดปล่อยทางเพศของผู้หญิงด้วย แต่ก็น่าสนใจนะครับว่ามันก็มีมุมมองที่ซับซ้อนกว่านั้น
ยังไงคะ
คือบางส่วนก็วิจารณ์เหมือนกันว่า มันกลายเป็นการเพิ่มความเป็นวัตถุทางเพศให้กับผู้หญิง ไปพร้อม ๆ กันด้วยหรือเปล่า ในยุค เจ็ดสิบ เนี่ย วัฒนธรรมฮิปปี้โบฮีเมียน มีอิทธิพลสูงมากครับ ก็นำกระโปรงยาวสไตล์แม็กซี่หรือมิดี้กลับมาฮิตอีกครั้ง
เน้นความธรรมชาติ อิสระ
ใช่ครับ ไม่ต้องตามกระแสหลักมากนัก แสดงให้เห็นว่าแฟชั่นเริ่มมีความหลากหลายมากขึ้น ไม่ได้มีแค่สั้นสุด หรือยาวสุดแบบเมื่อก่อน
แล้วปัจจุบันล่ะคะ ถ้ามองตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ มาจนถึงตอนนี้ เหมือนเราจะเห็นกระโปรงทุกความยาวเลยนะคะ
จริงครับ
สั้นจิ๋วแบบ micro mini อย่างช่วง วาย ทู เค ที่บูมเรื่องเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต หรือยาวคลุมเข่า ยาวถึงข้อเท้าแบบ midi maxi ที่เห็นในเทรนด์เอ่อ old money ที่เน้นความคลาสสิกเรียบหรู
ครับ
หรือสไตล์มินิมอลิสต์ที่เน้นเรียบเรียบๆมันเกิดอะไรขึ้นคะทำไมไม่มีเทรนด์หลักเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะ
คือปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคของความหลากหลายจริง ๆ ครับ ปัจจัยขับเคลื่อนมันก็ซับซ้อนขึ้นเยอะเลย
ค่ะ
ทั้งเรื่องเศรษฐกิจที่อาจจะดีบ้าง แย่บ้าง สลับกันไป การเคลื่อนไหวทางสังคมที่หลากหลายมาก
อืม
ๆ เทคโนโลยีเรื่องวัสดุใหม่ ๆ ที่ทำให้สร้างสรรค์ได้เยอะขึ้น แล้วที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คืออิทธิพลของโซเชียลมีเดีย
อ๋อ อันนี้มีส่วนเยอะแน่
ใช่ครับ มันเร่งวงจรแฟชั่นให้เร็วขึ้นมาก ๆ แล้วก็เปิดพื้นที่ให้สไตล์ส่วนตัว หรือพวก subculture ต่างๆ มีที่ยืนมากขึ้น
ๆ ก็เลยทำให้ไม่มีสูตรสำเร็จเหมือนในอดีตอีกต่อไป
ถูกต้องครับ ไม่มีแบบนั้นแล้ว
แสดงว่าไอ้ที่เราเคยได้ยินว่า เศรษฐกิจดี กระโปรงจะสั้น เศรษฐกิจแย่ กระโปรงจะยาว อาจจะไม่ใช่สูตรตายตัวเสมอไปแล้วในยุคนี้
เอ่ออาจจะไม่ใช่ตัวชี้วัดหลักเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปแล้วครับ ปัจจัยทางสังคม วัฒนธรรมย่อยๆ แล้วก็ความเป็นปัจเจกบุคคลเนี่ยเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเยอะ
ค่ะ
ทำให้การตีความมันซับซ้อนกว่าเดิมมากครับ
งั้นถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดนะคะ ความยาวกระโปรงก็เหมือนเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์และสังคมอย่างหนึ่งเลย ที่บอกเล่าอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็คุณค่าของคนในแต่ละยุคสมัยนั้น
ถูกต้องเลยครับ เสื้อผ้าเนี่ยเป็นเหมือนภาษาที่ไม่ต้องใช้คำพูดเลย มันสื่อสารตัวตนทัศนคติบริบททางสังคมได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ
ๆ อืม
ซึ่งสิ่งเนี้ยก็นำเราไปสู่คำถามสำคัญเหมือนกันนะครับว่า แล้วความหลากหลายของแฟชั่นกระโปรง ในปัจจุบันที่ดูเหมือนจะไม่มีสไตล์ไหนเด่นชัดเหนือกว่ากันเลยเนี่ย มันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับสังคมและวัฒนธรรมร่วมสมัยเรากันแน่
เป็นการสำรวจที่น่าสนใจมากเลยค่ะวันนี้ ได้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย
ครับ ก็มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าจะเอาไปขบคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ในยุคที่เทรนด์มันหมุนเร็วมากๆบนโซเชียลมีเดียแล้วแฟชั่นกระโปรงก็หลากหลายสุดๆ แบบนี้เนี่ย การที่มันไม่มีสไตล์ใดอย่างหนึ่งที่ใช่ที่สุดเหมือนในอดีต
อืม ค่ะ
มันอาจจะกำลังสะท้อนถึงแนวคิดเรื่องตัวตน ที่มันเอ่อลื่นไหลมากขึ้น หรือว่าความเป็นปัจเจกนิยมที่เข้มข้นขึ้นในสังคมยุคดิจิทัลนี้หรือเปล่า
โห เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าไปสำรวจความคิดกันต่อได้ครับ